ปกติถ้าลงเนี่ย บางทีเคยเคยใส่รูปเดียวไหมใน TikTok
ได้ใส่ได้
ปกติแล้วของฟอร์ดเคยใส่รูปเดียว
ไม่เคย
ใส่หลายรูป
สวัสดีครับทุกคนมากินหมูกระทะกันเด้อวันนี้ไลฟ์แบบ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องรอของขวัญครบนะครับ มาไลฟ์ได้เลย อืมน้ำลายแตกเลยอ่ะ ไม่ได้หน่อย ครับอากิติเทเองเลย
โอเค
ปกติต้องแบบต้องรอ เอ่อส่งของขวัญส่งอะไรอย่างงี้ก่อนถึงจะได้มา วันนี้เรามาไลฟ์เลย เพราะว่าเมื่อวานนะครับ ได้เอ่อพวงมาลัยออนไลน์เยอะ วันนี้ก็เลย <laughs> มาไลฟ์สดโชว์กินเนื้อย่างหมูทะไปเลย อากิติ ตรงจริงเอาอะร้านเนี้ยในบุรีรัมย์อ่ะให้ให้สุดๆเลย แซ่บมากชอบที่สุด ผมพังหมดละอืมอ่า ร้านเนี้ยแซ่บสุดละอากิติ วันนี้มากับคุณกิติพลผิวจันทร์นะครับ นี่อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เออ ดูดีอ่ะ ไปทำอะไรมาเนี่ย นี่ทุกคนน้ำจิ้มแบบร้านนี้ก็คือแซ่บอ่ะ คือติดใจเพราะ เพราะน้ำจิ้มภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไรวะ
น้ำจิ้ม
เตมีฮาวทาโอยนะติจุระ
อะไรวะ
เหรอ
ก็น้ำจิ้ม
โบตีนี่ทุกคนบุกติ แล้วก็ ว้าว กินอวดแบบนี้วันนี้ต้องงด ต้องงดให้หนึ่งวัน โอ้โห เอาบอครับ เอาบอครับ เลขใดนอน้องเฟิร์มหล่อเออเฟิร์มหล่อขึ้นจริงเฮ้ยฝนตกปะวะ
ใช่
ใช่ปะเอาแล้ว ฝนตก
เขามีเยชูไหมอะ
เฮ้ยฝนตก ฝนตกจริงทุกคน มาละ เอาละ ดวงดีจริงๆ ดวงดีจริงๆเลย
กินตากฝนเลย
ไม่ก็ ก็ถึงว่าอยู่ทำไมเขาถึงไม่จุดไฟให้ เขาไปเตรียมโต๊ะอยู่ ผมมันเป๋ไปข้างหนึ่ง
ลูกค้าอยากย้ายไปด้านในไหมคะเผื่อฝนตก
ได้ครับ ได้ ฝนตกแล้ว ป้ากิติย้ายโต๊ะ
พ่อย้ายไปไหน
ทุกคนเดี๋ยวย้ายโต๊ะก่อนนะครับ ฝนตก มากระดวงจริง
ลูกค้าย้ายไปอยากย้ายไปโต๊ะไหนดีคะ
ๆ มีโต๊ะไหนบ้างครับ
ตอนนี้จะว่างเป็นชิดมุมกับโต๊ะต่อยาวอะค่ะก็คือเราสามารถแยกออกได้ เอาชิดมุมก็ได้ ใช่
ปะเรายกน้ำเราไป ทุกคนเดี๋ยวย้ายโต๊ะแป๊บหนึ่งครับ ฝนตก โอ้โห แดงเลย สวัสดีครับ
หรือว่าโต๊ะข้างหน้านะมีคนนั่ง
ไหน โต๊ะไหน
ข้างหน้าที่เขาเช็ดอยู่
นู่นเหรอ เอาเหรอ
มีไหม
ถามสิ ถามสิ
โต๊ะนั้นมีคนนั่งหรือยัง ที่ที่ เดี๋ยวย้ายไปโต๊ะนั้น
ได้ไหมครับ โอเค
อ๋อ
มีแล้วเหรอ
มีแล้ว
ตรงนั้นเหรอครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวรอก่อน นั่งรอก่อน แป๊บหนึ่งนะทุกคน ฝนมันตก เที่ยวไหนเหรอคะ ไม่ได้เที่ยวเลยครับ ผมมากินเนื้อย่างหน้าหอ หน้า หน้าบ้าน ผมมากินเนื้อย่างหน้าบ้าน ใช่ มากินเนื้อย่างหน้าบ้านนะครับ จำได้ตอนนั้นฝนตกที่มากับเฟิร์ม เออ รอบที่แล้วฝนตกปะ
ใช่
เออ ปีที่แล้ว
ยินดีเหมือนกัน
เออ ปีที่แล้วเลยอ่ะทุกคน ปีที่แล้วเลย มาสองคนเหรอคะ ใช่ครับ เพราะคนอื่นเขาไม่ทานหมูทะ ปากิติ ยกไปยกมา ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค
ฝั่งไหนจะนั่งฝั่งไหน
นี่ ฝั่งนี้สวยเลย น้องมากับฝน ถูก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  ชวนพี่แพรรี่มากินด้วย ก็ร้านนี้แหละครับที่มากับพี่แพร
ไปกินต่อ
Thank you ต้องให้ทิปพนักงานแล้ว โอเค ครับ
พี่ไปขอตะเกียบใหม่เนี่ยคุณ
เดี๋ยวจัดก่อน ถ่ายรูปก่อน ชื่อ นี่สามชั้นนะฮะ ชื่อ เดี๋ยวอวดก่อน อวดก่อน อยากให้ทุกคนหิว หิวตาม นี่ ตรงนี้เลยนะฮะ ขอบคุณครับ นี่ทุกคน เริ่มเลย โอ้ ทางไหนเนาะ อ่ะ ถือให้หน่อย อ่ะ ไม่ไม่ เกาะกับกล้องกับกล้อง
อะไร
เออ นี่
เพราะว่า
อ่านให้หน่อย อ่านให้หน่อย
เขาบอกอ้วนแน่ๆอ้วนแน่ๆขอหน่อย
อะไรนะ ขอหน่อยเถอะ เป็นไงบ้างพี่ชาย อย่างนี้เหรอ โอ้ยไม่
สวัสดี เที่ยวสวัสดีครับ
พี่น้ำก้อน เพิ่งมาเลยเมื่อกี้ รุ่นพี่รุ่นพี่ วาสนา ไม่ได้เจอนานเลยอ่ะ เดี๋ยวย่างให้กินนะเฟิร์ม ให้ เอฟ ซี หิว เราจะทำให้ เอฟ ซี หิว เนี่ยเตรียมเลยนะครับ รับปริญญาใครอยากกินเนื้อย่างนะฮะ ต้องมานะครับ แต่ไม่ แต่ร้านนี้น่าจะไม่พอครับ ต้องไปอีกสาขาหนึ่ง อ่ะพอแล้ว
ไม่วะเลย
มาด้วยครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นแบบไหน ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะ เพราะมันฟอร์ไลท์แป๊บเดียวพอ มันแบบ โอ้น่ากินอ่ะ ท้องร้องเลย เท่านั้นครับ หืม นี่ เดี๋ยวจะไปถ่าย ลงในแอปฟ้าอีกอันหนึ่ง น้ำลายไหลเลยอ่ะ น้ำลายแตกเลยอ่ะ จะไง จะไงคลังบาท อุ้ยเฟิร์มมันติดว่ะ ทำไงดี
ไปเอา มันมา
เขาทาแล้วดิ
ใช่ไหม
อืม
แสดงว่ามันต้อง
ได้ไหม
ได้ได้
เอาให้มันสวยๆนิดนึง เออ นี่ โอ้ อุ้ยน่ากินมาก อุ้ยช่วยช่วย เป็นยังนี่
เออ
พี่เต้
ฝั่งนี้ร้อนอ่ะฝั่งนั้นร้อนไหม
ร้อนเนาะ ได้ไหมล่ะ
บอกเขาขยับได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว ได้อยู่แหละ เนาะ เอ๊ะ ไม่กินครั้งนี้มันดูลำบาก เดี๋ยวขอนี่ จะถ่ายรูป อ่ะ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แป๊บหนึ่ง
เอาดู
นี่ อูกล้องมัว เดี๋ยวถ่ายนี้เสร็จเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วครับ เพราะว่ามันคุยไม่สนุก <laughs> วันนี้ไม่ร้องเพลงเหรอหุ้ยคนเยอะมากเลยครับ พี่เจเอามือออกให้หน่อยแป๊บนึง แล้วหนึ่งมันไม่สวยอ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บ หิวแดงไหม
ไม่
<laughs> อ่ะลองดูทีหนึ่ง โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ดีกว่า มันคุยไม่สนุก โอเค see you ครับ